สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชียเด้อค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้น้ำเชียสิพาไปตามแนวทางเลขวิ่งบนล่างปู่72เนาะ
ครับ
ค่ะ ปีนี้รุดไปเท่า
ปีนี้ยังไม่หลุดเด้อครับผมครับ
ค่ะ
พี่กายก็ถือว่าเดินยาวมากคือกัน
ค่ะ
ครับสองตัวมาหนึ่งตัวครับ
ปีที่แล้วก็เขาคักว่าเท่า
โอ้ยเขาครับ ครับ
แต่ว่าข่อยบ่เห็นนำเนาะ
ก็มาเชื่อโลกไปอยู่ช่วงหนึ่งอยู่ปีกายกัน
ค่ะ
ครับ
สองตัวมาหนึ่งตัว แต่ว่ายากอยู่ปู่จะไปหลักร้อยเนาะ
แม่น
ค่ะ เลขออกปุ๊บเพิ่นจะส่งให้คือจังอาจารย์ขอนแก่นเลย
ครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณแนวทางปู่เด้อค่ะปู่72ค่ะท่านผู้ชมที่เพิ่นพากันเอิ้นเนาะ
แม่น
ค่ะ
ว่าหากันเต็มเต็มแล้วครับผมครับศูนย์
งวดว่าหันเพิ่นไปลางเนาะเฒ่า
6กับ7
ค่ะ งวดก้อนผ่าพุ่นกะลาง
แม่น5
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมหาตัวมาประกบซอยน้ำเชี่ยในเด้อค่ะ ว่าสิเอาตัวใดมาแลนใส่ปูเนาะ
ครับ
ค่ะ ยกเว้นเบิ่นเนาะค่ะ ยกเว้นเบิ่นค่ะสิเอาตัวใดมาแลนใส่ปูดีค่ะท่านผู้ชม อากาศร้อนแล้วเนาะ
ก็มันเอามันบ่แดดแต่ว่ามันเอาเนาะ
แต่ว่านี่ก็คักเดิเฒ่า
ครับเพราะว่ายังมั่วๆอยู่
ก็แบบว่า เอ้านี่คักก็แดดอยู่เด้หันใจบ่อิ่มค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ มันเอาค่ะ เอาไปเบิ่งแนวทางปู่เลยเด้อค่ะ ถ้ามีตัวประกบโทรบอกน้ำเชียได้เด้อค่ะ แอดไลน์น้ำเชียก็คือ
0984740683
ค่ะ
แต่ว่าใกล้ๆมือเนาะก็จิมาพาพี่น้องซี่ประกบเลขอยู่
ค่ะ ค่ะเลขปู่มีอย่างเดียวตอนนี้รูดไปทารถ
ครับ โอ้รูดไว้ทา
ค่ะเอาไปเบิ่งกันเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม แซมเลขวิ่งสองตัวมาหนึ่งตัวบนราง
ครับ
อันนี้แซมเลขบนรางเด้อค่ะท่านผู้ชม อันนี้แซมบนรางค่ะ เบิ่งได้เด้อค่ะว่าปู่เขาหลักสิบหลักหน่วยบนหรือล่างนี่ค่ะ อันนี้คือเขาทุกงวดเลยเด้อค่ะท่านผู้ชม เขาทุกงวดค่ะ รู้สึกว่าน้ำเชี่ยจะนำมาลงนะจะเป็นงวด 36บ่คันจำบ่ผิดนะ36ว่าหันนี้น้ำเชี่ยก็ลงว่า6กับ7ปู่จะไปอยู่ไสค่ะ ลงล่างเลย เอางวดนี้ได้5กับ6เด้อค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ได้5กับ6ค่ะ นี่ค่ะ5กับ6เอาตัวใดใส่ค่ะท่านผู้ชมโทรบอกน้ำเชียร์ได้เด้อค่ะ ขอ เซียนที่เพิ่นเต็มใจพร้อมเนาะ
ครับ
เต็มใจให้แล้วก็ เพิ่นอยากแบ่งปันพร้อมค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอเซียนที่เพิ่นเต็มใจ ปู่คือกันเนาะ
แม่น
ค่ะขอปู่ที่อยากเป็นสะพานบุญแบ่งปันให้ค่ะท่านผู้ชมขอที่ว่าเพิ่นเต็มใจเด้อค่ะ นี่ล่ะค่ะ เลขปู่5กับ6บ่ถิ่ม6เด้เฒ่า6ปีนี้มาจักงวดแล้วค่ะ เบิ่งกันนะเฒ่า
ที่ออก6บ่
แม่น63เนาะ
63แล้วก็มา36
ค่ะ
แล้วก็มา06
3งวดแล้วปีนี้3งวดแล้วค่ะ7เดือนดีก็หมู่ว่าเฒ่าปีนี้
7มา 1
1 2 3 4 5
หางวดถือว่าเยอะอยู่เด้
9งวด7มา5แล้วบ่เฒ่า
บ่แน่เด้นี่เบิ่งหาด้วยน้ำเสีย
5บ่ อัน นับเมื่อวานนำก็คือ9งวดแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ9งวด มาเบิ่งว่าเลขตัวใดเดินยาวตอนนี้
อาจจะเป็นหา
5บ่เท่า1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 6งวด
6งวด
7เดี๋ยวบัดนี้1 2 3 4 5 7 4งวด5 6งวดบ่
แม่น
6 3งวด
หาหลายก็มู่ ตอนนี้ เอางวดนี้ก็ยังมีหาอีกครับพี่น้องเนาะ
หาหลายก็หมู่ อ๋อ
เลขปู5กับ6
ทำงานดีทำงานดี ถ้าไหนปล่อยหาเก่ามาที่แถวเดี๋ยวนี้
จัง
50ปล่อยมาแล้ว51
8 5ก็ปล่อยมาแล้ว
59ตอนนี้ถ้าได้ปล่อย ทุกปีสิมีอยู่ตลอดเด้59นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเอา ถ้ามีตัวประกบเดี๋ยวน้ำเชี่ยจะมาประกบอีกเทียนึงเนาะกับ
ครับ
ที่ตัดเลขดับพร้อมค่ะท่านผู้ชม ค่ะ นี่ค่ะอาจารย์ขอนแก่นกับปล่อยไปแล้วเมื่อวานนี่ ชนบ่เท่า5กับ6 5กับ6
แม่น ที่ว่า
5 9
เด่นแม่นหาเก้า
ค่ะ เอาเลขอาจารย์ไปข้ามโค้งตัวเมื่อคืนนี่
แม่น
แม่นบ่เฒ่า
แม่นเป็นคู่นั่น คู่ทางไปเนาะ49
ค่ะ แต่ว่าอยู่ในนี้มันเข้า3ตัวเนาะ
4 ครับ
ระวังไปอีกเด้อค่ะนี่ข้ามโค้งค่ะท่านผู้ชมงวดว่าหันบ่ไปจักตัวค่ะ เอา
แม่นที่เด็ด
ค่ะ
ปู่ชัยวาน สุดยอดครับพี่น้องเนาะ
แม่นแม่นค่ะค่ะท่านผู้ชม2งวดแล้วบอกน้ำเชี่ย พูดน่ะนางเอกค่ะ แน่นอนเด้แต่ว่า FC ว่าบ่ได้เอาน้ำแม่เพิ่น เขาเจ้าแล่นน้ำเลขดังค่ะเลขดังที่ว่าเขาเจ้าให้85งวดก่อนน่ะนะ
ครับ
ค่ะ ที่ปู่อารมณ์ดีว่าจังใดก็บ่มาจังซี่นะ อัน47นั่นแหม
47
เพราะว่า น้ำเสียรับสายแม่ FC เพิ่นเว้าสู่ฟังเด้อค่ะ เพิ่นว่าไปน้ำ47กับน้ำเสีย <laughs> ไปรถแม่เลยว่าจังซี่น้ำเสียเสียเก่ามาเสียเพิ่นดับ7ลางค่ะ นี่แม่กทมว่า เพิ่นเข้าหลายงวดเลยเด้เฒ่าเพิ่นว่าให้ตามผู้ใดผู้หนึ่งโลดเนาะ
ครับ ถูกแล้วไม่ต้องถามหาครับผม
แห้งคู่เดียวค่ะ
สุดยอดอีหลี
ค่ะ เอาตอนนี้เบิ่งเลขเด่นไปก่อนเนาะค่ะเพราะว่าเลขหัวก็ออกเซียนอาจารย์เพิ่นก็
ครับ
กำลัง คัดกรองมาอยู่เฮาก็เก็บเลขเด่นไว้ก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวมาประกบกันอีกทีนึงค่ะท่านผู้ชมคลิปต่อไปก็จะเป็นเลขวิ่งล่างค่ะเลขวิ่งล่างยอดฮิต
แม่น
ค่ะคลิปต่อไปค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะก็คือ5กับ6ค่ะ
5 กับ 6
หาตัวประกบ หรือว่าโทรบอกน้ำเชียในเด้อค่ะสิเอาตัวใดใส่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะเอามาเทียบใส่อาจารย์ขอนแก่นก็ล่อเวลาก็คือ5995ท่านไหนมาเนาะ
ครับ
ค่ะ5995 6นี่กับ5 6มันก็ออกไปแล้วเมื่อวานนี้เนาะ
แม่น
ค่ะ5สิมาอีกบ่แต่ว่าปีนี้ก็สรุปกับเก่ามาเชียร์เนาะว่า ก็คือ5ทำงานดีกว่าหมู่
แม่น6งวดแล้ว
ค่ะ ต่อมากับ7กับ6กับ0นี่8ก็เลี้ยงอยู่ที่เท่า
8มาเบิ่นเลย
87 88 85หมดแล้วที่เนาะเท่า มี3 งวด
ประมาณครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เอาคลิปต่อไปน้ำเชี่ยจะนำเสนอเลขวิ่งยอดฮิตนะคะสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ